สวัสดีครับ วันนี้เรานำทุกท่านมาที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวรังเหย้าของทีมเรอัลมาดริดครับ เรอัลมาดริดครับพบกับ วีลอร์ดครับ เริ่มเกมเบนเซม่าของบอล จ่ายมาทางด้านขวาที่แกเรตเบล โดนตัดไปได้ครับโทมัสมุลเลอร์จ่ายไป ด็อกบาวิ่งคำทางครับทะลุไปแล้ว หลุดทางขวากระชากมาตรงกลางครับ โรนัลโดรออยู่แต่ว่าจ่ายลูกนี้ก็เสียกองหลังเก็บบอลไม่ได้ แล้วก็ทำการสวนกลับครับมาดริดเจโรดิเกส แหมแต่เลี้ยงไม่ผ่านครับลูกนี้บอลออกข้างไปได้ทุ่มครับมาดริด ทุ่มเข้ามาบุกมาทางด้านซ้ายครับเบนเซม่าจ่ายตัดเข้ามาตรงกลางโรนัลโดรออยู่ จ่ายมาที่แกเรตเบลแกเรตเบลเลี้ยงออกมาวนครับทำทางให้เพื่อน โดนตัดบอลไม่ได้คาริมเบนเซม่าตัดบอลได้แล้วก็นำลูกนี้ เรียบร้อยครับเรอัลมาดริดขึ้นนำตั้งแต่ทีที่สิบอย่างรวดเร็วครับคาริมเบนเซม่า ซัดจากนอกกรอบเข้าไปแล้ว วีลอร์ดครับจะแก้เกมเป็นยังไง จ่ายบอลมาที่ด็อกบาร์ตอนนี้ ดานิเอลอันเวสกระชากขึ้นมาด็อกบาร์ ดึงบอลอยู่แต่ว่าโดนดักทางได้ครับกาเลตเบลเก็บบอลไม่ได้ จ่ายบอลไปให้ลูก้าโมดิชคาริมเบนเซม่าครับกระชากลูกนี้ โยกหลอกไป แม่แหวกสองสามสี่ไม่ผ่านครับ ติดตัวสุดท้าย แต่ว่าบอลยังปิ้นกลับมาที่โรนลโดทัดไปติดโก วีลอด เคลียร์บอลออกมาครับดาบิดาบ้าไปที่โทมัสมุลเลอร์จะสวนกลับครับลูกนี้ โรนลโดวิ่งทำทางไปแต่เขาหยุดไปจ่ายบอลเสียครับ กาเลตเบล คาริมเบนเซม่าจ่ายบอลไปบอล คุกคิกครับตัดไปตัดมา ลูกนี้ โอ้โห พักไม่ทันเลยครับเนื่องจากบอลนี่คุกคิกไปมาตัดบอลกันเร็วมากลูก้าโมดริชครับลูกนี้ได้สวนกลับขึ้นมาจ่ายตัดเข้าไปที่ชาบี้อลอนโซอลอนโซเลี้ยงบอลไปแต่ว่าปูโยก็ดักทางได้ ปูโยจ่ายตัดขึ้นไปด็อกบา จ่ายไปลูกนี้ด็อกบาจ่ายเสียครับโรนัลดินโญ่ จ่ายออกไปทางด้านข้างครับไปที่กรรมการกรรมการไม่รับลูกครับ เลยต้องกลายเป็นลูกทุ่ม มาดริดครับตั้งบอลกันอยู่ที่ลูก้าโมดริช คาริมเบนเซม่า วันนี้มีส่วนร่วมกับเกมอย่างมากครับคาริมเบนเซม่าและเป็นผู้ซัดประตูนำ หนึ่งศูนย์ ให้กับทางเรอัลมาดริด เอาละครับจังหวะนี้ บีลอด บุกขึ้นมาแต่ว่าบอลโอกาสสุดท้ายนี่ก็ ไม่ผ่านกองหลังทันทีครับจ่ายเสียกันตลอด แต่ก็ยังตั้งเกมบุกขึ้นมาเรื่อยๆครับจ่ายออกมาทางด้านซ้ายให้กับโทมัสมุลเลอร์ โทมัสมุลเลอร์ หยอดกลับเข้าไปตรงกลางกองหลังไม่พลาดครับสกัดออกมาได้ ดานิเอลเวสโรนัลดินโญ่คริสเตียโนโรนัลโดอยู่ในกรอบเขตโทษครับจะแหวกสองแต่ว่าไม่ผ่านโดนสกัดและโดนโต้กลับกลับมาลูก้าโมดิช โมดิชกระชากขึ้นมา จ่ายไปทางด้านหน้าไม่มีใครครับไม่รู้จ่ายไปไหน ได้โอกาสโต้กลับมาแล้วครับวีลอด จ่ายออกมาทางด้านซ้ายทมัสมุลเลอร์ก็ speed มาเอาบอลแต่ว่าไม่ทันครับโดนสกัดออกไป กรรมการบอกว่าลูกนี้ฟาวล์นะครับเตือนบอกว่าหญ้าไม่เรียบนะครับเลยทำให้สะดุดไม่เป็นไร โทมัสมุลเลอร์จะได้เตะฟรีคิกลูกนี้ไป เปลี่ยนมาเป็นโรนัลดินโญ่ครับที่จะเปิดลูกนี้เข้าไป จังหวะนี้น่าจะเป็นการโยนเข้าไปครับ แม่แต่เขาตัดสินใจยิงครับโอ้โห ลูกนี้ครับเราได้เห็นช็อตเด็ดในเกมวันนี้แล้วครับโรนัลดินโญ่ครับ ปั่นจากทางด้านซ้ายของสนามครับ เสียบมุมเข้าไปเลยครับเรามาดูภาพช้าอีกครั้งนึงครับโรนัลดินโญ่กระนำ กล้องจับไปไม่ทันมาดูกันอีกมุมนึงครับ กาซิยาสมอง ไม่ทันครับเสียบใต้คานไปอย่างสวยงามลูกนี้ สวยจริงๆครับลูกนี้หนึ่งต่อหนึ่งครับ วีลอดเสมอเรอัลมาดริดครับ นี่ใกล้จะหมดครึ่งแรกครับนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก โทมัสมุลเลอร์ กระชากเลี้ยงขึ้นมา แต่ว่าโดนตัดบอลไม่ได้แต่โทมัสมุลเลอร์ยังจ่ายบอลเข้าไป ลูก้าโมดิชเก็บบอลไม่ได้ เลออนเวสลูก้าโมดิช กรรมการเป่าหมดเวลาครึ่งแรกครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง วีลอดเสมอกันกับเรอัลมาดริดครึ่งหลังครับเริ่มแล้วดานิเอลอันเวสไม่ใช่ครับดาวิดอาราบ้า จ่ายไปที่คริสเตียโนโรนัลโดครับ โทมัสมุลเลอร์ จ่ายเข้ามาตรงกลางคริสเตียโนโรนัลโดครับโดนดักไว้ได้ น็อกมาแม่ โดนตัดบอลกลับมาได้ครับ ลูก้าโมดิชแต่ก็ยังเสียบอลครับกลับไปวีลอดคริสเตียโนโรนัลโดจ่ายมาที่ น็อกบาร์ครับพลิกจังหวะนี้สวยจริงๆครับแล้วก็ยิงเร็วแต่ว่าไม่ผ่านมือของอีเก้กาซิยาครับ ทิ้งตัวปัดออกไปได้ครับ ได้เตะมุมสำหรับวีลอด ปาติกเอลล่าครับ เล่นสั้นลูกนี้ จ่ายเข้าไปให้อาราบ้า แล้วเปิดไปที่เสาสองเรียกบาขึ้นโคกบอลเลยออกไปไกลครับข้ามคานไปอย่างไม่มีลุ้นเลย เรอัลมาดริดเปิดเกมขึ้นมา ดาเนียลอันเวส ชาลิมเบนเซม่า จ่ายมาครับแต่ว่าโดนตัดบอลไม่ได้โดยไมเคิลริชาร์ดแล้วก็จะสวนกลับ แต่ว่าเรอัลมาดริดครับได้บอลกลับมาแล้วก็โดนกระแทกครับลูกนี้ได้ฟาวล์ครับ อาบีอาลองโซครับยืนอยู่ที่ลูกบอล มาดูกันครับว่าเขาจะเปิดเข้าไปหรือว่าจะยิงเลยครับจังหวะนี้ ยังตัดสินใจอยู่ครับ เอ็ม เอส ทางบ้านส่งมาให้ได้นะครับแล้วตัดสินใจยิงครับแล้วก็ออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยครับห่างมากครับลูกนี้ บุฟฟอนจะเตะเปิดเกมขึ้นไปให้วิลอด เตะขึ้นไปยาวมากครับแต่ว่าดานิเอลอาราบ้า จ่ายตัดไปครับลูกนี้ ทะลุกองหลังนะครับ มีกองหลังตามประกบอยู่แต่เขาก็ไม่สนใจและยิงสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไป ชนเสาเข้าไปแล้ว สองประตูต่อหนึ่งครับดีเยออกบายิงให้วีลอดขึ้นนำเรอัลมาดริด แหมลูกนี้ต้องชมความแข็งแกร่งของดีดีเอ ดร็อกบานะครับที่กระแทกกองหลัง แล้วก็ ยิงสวนผู้รักษาประตูเข้าไปครับ มาดูกันนะครับความคมของดร็อกบาครับยิงชนเสาเข้าประตูไป สองต่อหนึ่งครับเรอัลมาดริดต้องเป็นฝ่ายตามบ้างนะครับหลังจากที่ขึ้นนำไปก่อน คริสเตียโนโรนัลโด พยายามเลี้ยงแหวกไปครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวแต่ว่าก็ทำบอลเสียแล้วก็โดนตัดบอลกลับไปครับคริสเตียโนโรนัลโดของวีลอยครับนี่เป็นโคลนนิ่งกันนะครับ ลูกนี้จ่ายมากาซิยาสยังรับไว้ได้ครับสบายสบาย รามอนครับ จ่ายสวนขึ้นไปทะลุช่องไปถึงตัวกองหน้าคริสเตียโนโรนัลโดชากไปลูกนี้ยิง ติดกองหลังครับ เก็บบอลได้โดยดานิเอลเวสครับแต่ก็โดนสกัดไว้ได้ครับ ลูก้าโมดิชจ่ายทางขวาเจโรดิเกสชาบี้ลอนโซ่ครับลูกนี้ วิ่งถลำไปแล้วครับแหมรับบอลไม่ทัน ดีออกมาสวนกลับขึ้นมาครับ โทมัสมุลเลอร์ ทำบอลเสียครับมัวแต่เลี้ยงเกียงกังไม่ตัดสินใจทำอะไรเบนเซม่าจ่ายตัดเข้ามาแต่ว่าไม่ผ่านกองหลังตัวสุดท้าย วีลอดค่อยๆลำเลียงบอลขึ้นมาครับผ่อนเกมลงไปแต่ก็ยังคงเป็นฝ่ายบุกได้มากกว่าครับ โทมัสมุลเลอร์ จ่ายเลียดไปแต่ว่าไม่ผ่านกองหลังตัวสุดท้ายครับลามอสดักบอลไว้ได้ดีมากครับลูก้าโมดิช คราวนี้มาดริดจะสวนกลับไปแต่ว่าก็ไม่ผ่านอยู่ดีครับ โรนัลดินโญ่ครับ ทำเกมขึ้นมาครับ แหมโดนตัดจังหวะสุดท้ายวันนี้นี่ทั้งสองทีมทำได้ไม่ค่อยดีครับโดนดักไว้ได้ตลอดแต่ลูกนี้ครับด็อกบา ทิ้งตัวล้มในเขตโทษแต่ว่าได้แค่เพียงลูกเตะมุมครับ เอฟลาดูเหมือนเขาจะเล่นสั้นอีกครั้งหนึ่ง จ่ายไปอาดาบิดอาราบ้าครับเปิดไปลูกนี้ติดกองหลังครับ แต่ว่าอืมกองหลังทิ้งตัวสกัดล้มไป กรรมการให้เป็นฟรีคิกนะครับโดนัลดินโญ่ครับมาดูครับว่าเขาจะยิงลูกนี้เข้าอีกหรือเปล่า เรามาลุ้นกันครับ หลังจากที่ยิงมาแล้วลูกนี้เปิดเข้าไปที่เสาสองครับ กองหลังมงสกัดไม่ได้แต่ว่าวอเตอร์ซามูเอลยังเก็บบอลไม่ได้แล้วก็โดนทำฟาวล์อีกแล้วครับ ลูกนี้ใกล้ๆกับลูกแรกที่โรนัลดินโญ่ปั่นเข้าไปเลยครับลูกนี้เขาคงจะตัดสินใจยิงอีกหรือเปล่ายิงครับลูกนี้แหม่ ปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆครับ เข้าไปแค่ลูกเดียวลูกนี้ เฉียดไป แหม เอาละครับอีกสามนาทีจะหมดเวลาครับเหลือมาดริดก็ยังไม่เปลี่ยนตัวไม่มีการแก้เกมใดๆครับใช้สิบเอ็ดตัว เหมือนเดิมตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ทีแรกครับ โทมัสมุลเลอร์ กระชากไปโรนัลโดวิ่งนำทางไปครับมันเลี้ยงไปที่มุมธงครับ แล้วก็กระชากหลบกองหลังมามันมุลเลอร์เดียกบา กองหลังตัดบอลไม่ได้ครับ มาดริดจะสวนกลับขึ้นมาน่าเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาในเกมวันนี้แล้วครับโมดิช แกเรตเบล จ่ายกลับมาที่โมดิช แกเรตเบลว่างอยู่แต่ว่าเขาจ่ายมาที่เบนเซม่า เจโรดิเกสทำไม่ได้ฮะส่งกลับไป แล้วก็โดนตัดบอลด้วยปาติกเอล่า หมดเวลาครับผู้ตัดสินเป่านกหวีด วีลอดชนะเรอัลมาดริด สองประตูหนึ่งครับ แซงชนะหลังจากที่ตามมาก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จบครึ่งหลังเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าใครจะได้เป็น Man of the Match ในวันนี้ แน่นอนครับ Man of the Match ในวันนี้ อยู่ที่ฝั่งของเรอัลมาดริดครับ นั่นก็คือ ชาบี้อลองโซครับที่เด่นทั้งเกมรุกและเกมรับครับ วันนี้ก็ จากกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้ขอบคุณมากครับ เย้